Mercedes-Benz ประเทศไทยเตรียมเปิดตัว All New Mercedes-Benz GLC ในรหัสใหม่ 350e Plug-in Hybrid ในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ ตัวรถจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปชมครับ โดยจากข้อมูลเบื้องต้นนะครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับจะทำการเปิดตัว All New Mercedes-Benz GLC รหัสตัวถัง X254 ในวันที่ 10 สิงหาคม 2023 นี้ โดยตัวขุมพลังนะครับที่คาดว่าจะมาประเดิมในตลาดไทยนะครับก็คือตัว GLC 350e ตัว Plug-in Hybrid ซึ่งเป็นขุมพลังเดียวกับตัว C350e W206 ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ โดยในรายละเอียดเบื้องต้นนะครับของตัว GLC ตัวใหม่ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับมิติตัวถังนะครับความยาวอยู่ที่ 4,716 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,890 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,648 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อนะครับอยู่ที่ 2,888 มิลลิเมตร ส่วนรูปลักษณ์การออกแบบการดีไซน์นะครับเส้นสายนะครับยังคงเหมือน GLC ก่อน Minor Change อยู่นะครับแต่จะมีการปรับดีไซน์ทางด้านหน้าใหม่นะครับจะมีการออกแบบตัวกระจังหน้าแบบใหม่พร้อมกับไฟหน้าแบบใหม่นะครับที่เหมือนกับตัว W206 หรือว่าตัว C-Class แล้วนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับมาพร้อมกับตัวล้ออลลอยลายใหม่นะครับที่เป็นแบบปัดเงานะครับสี two-tone ส่วนด้านท้ายตัวรถนะครับมาพร้อมกับการออกแบบตัวไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับเป็น LED ที่ดูมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับก็เหมือนกับการยกแผงแดชบอร์ดมาจากตัว C-Class W206 เลยนะครับ พวงมาลัยนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับเป็น multifunction นะครับหุ้มหนังทรงสปอร์ต มาพร้อมกับหน้าจอมาตรวัดความเร็วหน้าจอ Infotainment ตรงกลางนะครับที่เป็น Full Digital ทั้งหมด ช่องแอร์นะครับก็ถูกดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันรวมถึงแผงประตูด้านข้างนะครับก็เป็นแผงประตูดีไซน์ใหม่ของ Mercedes-Benz ในปัจจุบันแล้วนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของขุมพลังกันบ้างนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับคาดว่า Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับจะทำการเปิดตัว GLC รหัส 350e Plug-in Hybrid ก่อนนะครับ โดยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส M254 นะครับเป็นเบนซิน 4 สูบขนาด 2.0 ลิตร พ่วงกับตัวระบบเทอร์โบชาร์จนะครับ โดยจะทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ โดยกำลังรวมสูงสุดทั้ง 2 ระบบนะครับจะให้อยู่ที่ 313 แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง 550 นิวตันเมตรทำงานผ่านเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ 9G-Tronic พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลัง โดยแบตเตอรี่ที่ใช้ในตัวนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับขนาดความจุอยู่ที่ 25.4 กิโลวัตต์ ช่องชาร์จนะครับเป็นแบบ Type 2 แล้วก็ตัว CCS นะครับรองรับการชาร์จ AC สูงสุดนะครับอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์และ DC นะครับสูงสุดอยู่ที่ 55 กิโลวัตต์ โดยรหัส 350e ตัวนี้นะครับสามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 6.1 วินาที ความเร็วสูงสุดนะครับหรือว่า Top Speed จะอยู่ที่ 245 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และด้วยความเป็นรุ่น Plug-in Hybrid นะครับก็สามารถวิ่งได้ด้วยโหมด EV ล้วน ไกลสูงสุดนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ 100 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP โดยความเร็วสูงสุดนะครับในโหมดไฟฟ้าจะอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนระยะเวลาในการชาร์จนะครับถ้าชาร์จเป็นแบบ AC จาก 0% ถึง 100% สามารถชาร์จเต็มได้ภายใน 2 ชั่วโมง ส่วน DC Fast Charge นะครับจาก 0% ถึง 80% ชาร์จเต็มได้ภายใน 20 นาที ส่วนระบบช่วงล่างของคันนี้นะครับด้านหน้านะครับจะได้เป็นแบบอิสระ 4 Link พร้อมกับตัวปรับระดับความหนืดโช้คอัพได้นะครับส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นอิสระ Multi-Link มาพร้อมกับจานเบรกดิสเบรก4ล้อพร้อมกับคีบระบายความร้อน ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับคาดว่า GLC รหัสใหม่ตัวนี้นะครับจะมีการจัดระบบความปลอดภัยมาให้เต็มพิกัดนะครับตั้งแต่ระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับจนไปถึงระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว All New Mercedes-Benz GLC รหัสตัวถังใหม่ X254 นะครับซึ่งจะทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยช่วงวันที่ 10 สิงหาคมนี้ โดยจะประเดิมด้วยตัวรหัส GLC 350e Plug-in Hybrid ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับทางทีมงานจะรีบมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับ และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ